สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้องป้องปายผู้ติดตามฮานอย สุขุสุคนเนาะเมื่อวานนี่ฮานอยเดินดีอยู่พี่น้อง ได้หารูดอยู่ด้วยพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่บัดนี้มื้อนี้ก็สิไปต่อละฮานอย ดีใจผู้เขามาเบิ่งอยู่แต่ว่าคือคนคือเบิ่งหน่อยแท้เนาะเป็นจังไดเนาะ ว่ามีคนเบิ่งนี่ไหม สิบกว่าคนพี่น้อง คือสิน้อยลงน้อยลงแต่สิบ่ได้ปิดช่องซะบ่ คอมเมนต์ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ใจน้อยแล้วเด้อ ผู้ติดตามฮานอย เขามาเบิ่งเขามาคอมเมนต์ให้แหน่เด้อ นี่จะได้เจ็ดหลุดหกหลุดห้าหลุดจังซี่นี่ก็เป็นตาติดตามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเบิ่งหน่อยแท้ ไปใส่เสมดน้อ เอฟ ซี นี่เนาะ ไปเบิ่งทางอื่นบ่ เขามาเบิ่งเขามาเบิ่ง เบิ่งแล้วก็ยกโป้ให้นำแหน่กดยกโป้ให้นำแหน่ เบิ่งสิบก็ได้สิบนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งสิบได้สองนี่ ใจบ่ห่าวปานใด ผู้เขียน ผู้คำนวณเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดยังอยู่กะ เห็น ฮานอยอันนี้แล้วก็คอมเมนต์ให้แหน่เด้อให้เห็นแหน่เด้อเขามาคอมเมนต์นะ ให้รู้จักแหน่ว่ายังอยู่เบิ่งอยู่บ่ คันหน่อยลงหน่อยลงไปบ่มี คนเบิ่งก็สิปิด ฮานอย หรือสิปิดทุกรายการก็บ่จักแล้ว บ่มีผู้เบิ่งเด้พี่น้องมีฮานอยมี รัฐบาล มี รัฐบาลมีลาว สามัคคีลาวประตูชัยลาวพัฒนาเพิ่นได้จัดอยู่นี่เนาะ เอา ก็เว้า ไปหาเที่ยพี่น้อง เห็นก็ได้ เขามาเบิ่ง ได้เขามาคอมเมนต์ได้เขามากดไลค์เนาะพี่น้องเนาะกดแชร์เนาะ ก่อนจะไปเบิ่งวันที่ยี่สิบหกเบิ่งของฮานอยวันที่ยี่สิบห้าก็เนาะพี่น้องเนาะมีจังใดแน่ ฮานอยวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดกาซาดลุดพี่น้อง พิเศษ เด่นหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องล่องสองนี่เขา เขาสองพี่น้อง ได้แปดสองรูด แล้วก็มาน้อยสามัคคีก็รุดไป ปกติ เด่นสามล่องศูนย์ได้สามตัวเด่นละพี่น้องได้สามแปดรูด วี ไอ พี เด่นสี่ล่องศูนย์ ไปเข่าศูนย์ ตัวล่องพี่น้องได้ ได้ศูนย์เจ็ด แล้วก็มา นายพัฒนาเด่นหกล่องเก่าเขาได้ทั้งหกทั้งเก่าพี่น้อง โอ้ยเขาเก่าไหมพี่น้องว่าได้เขาหก เขาเก่า ได้หาเก่ากับเก่าเก่าพี่น้อง เอาไปในเมื่อเบิ่งของวันที่ ยี่สิบหกเลยพี่น้อง สิเป็นตัวไหนเขามาเบิ่งมา ส้มมาเสียหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจหลายๆนะ ฮานอยวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ กาชาด จับคู่ หน่วยกาชาดจับคู่ สองสี่ สี่ห้า เก้าห้า วิ่ง วิ่งเก้าห้า เก้าห้าวิ่ง เก้าห้ากลม สี่ห้าล่อง สองสี่ล่อง คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องห้า พิเศษ พิเศษ จับคู่ ห้าสอง สามแปด วิ่ง สามแปดวิ่ง กลมสามแปด ล่องหาสอง คู่วิ่งเด่นแปด ล่องสาม น้อยสามัคคี สา มัก มัคคี จับคู่ สามัคคีจับคู่ สามัคคีจับคู่ สามแปด สามแปด สี่ห้า สี่ห้า สองสาม วิ่ง สี่ห้า วิ่งสี่ห้า กลมสี่ห้า ล่องสามแปด ล่องสองสาม คู่วิ่ง เด่นห้า ล่องสี่ ปกติ ปกติ จับคู่ สามสี่ หนึ่งสอง วิ่ง หนึ่งสอง วิ่งหนึ่งสอง กลมหนึ่งสอง ล่อง สามสี่ คู่วิ่ง เด่นสอง ล่องหนึ่ง วี ไอ พี จับคู่ หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ วิ่ง แปดศูนย์วิ่ง วิ่งแปดศูนย์ กลมแปดศูนย์ ล่อง เจ็ดศูนย์ล่องหกเจ็ด คู่วิ่ง เด่นศูนย์ล่องแปด น้อยพัฒนา น้อยพัฒนา จับคู่ เก้าแปด สี่ห้า ศูนย์ห้า วิ่ง ศูนย์ห้าวิ่ง ศูนย์ห้าวิ่ง กลมศูนย์ห้า ร่องสี่ห้าร่อง เก้าแปด คู่วิ่งเด่นหาร่องศูนย์ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อบานนี่เอาไปรุ่นโชคกันมือแรง ฮานอย วันที่ยี่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ กาชาด กาชาดจับคู่สองสี่สี่ห้า เก้าหาวิ่งเก้าหากลมเก้าหาล่อง สองสี่ล่องสี่หาคู่วิ่งเด่นเก้าล่องหา พิเศษ หาสองสามแปด วิ่งสามแปดกลมสามแปดล่องหาสอง คู่วิ่งเด่นแปด เด่นแปดล่องสาม น้อยสามัคคีสามแปดสี่ห้า สองสาม วิ่งสี่หากลมสี่หา ล่องสามแปดล่องสองสามคู่วิ่งเด่นหาล่องสี่ ปกติสามสี่หนึ่งสอง วิ่งหนึ่งสองกลมหนึ่งสองล่องสามสี่คู่วิ่งเด่นสองล่องหนึ่ง วี ไอ พี หกเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์วิ่งแปดศูนย์กลมแปดศูนย์ ล่องหกเจ็ดล่องเจ็ดศูนย์ คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องแปด น้อยพัฒนา เก้าแปด สี่ห้าศูนย์ห้าวิ่ง วิ่งศูนย์ห้ากลมศูนย์ห้าล่องเก้าแปดล่องสี่ห้าคู่วิ่งเด่นห้าล่องศูนย์ หาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้เฮงๆรวยๆกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลง โชคหมันโชคหมันกันมื้อแลงเราพัฒนาเอาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อออกอากาศไปแล้วหาเบิ่งเอา ให้โชคดีโชคดีกันสุขุสุขคนเงินให้น้องทองให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันบัดนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดพุ่นละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี